ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้า จ่าอากาศเอกทฤษฎี สิงห์อุปโป ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุมภวาปี ขอสรุปการประเมินตามองค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งหนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การบริหารวิชาการมุ่งเน้นการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวางแผนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ประเมินความต้องการของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีเป้าหมายชัดเจน พร้อมทั้งติดตามและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หลักสูตรสถานศึกษาถูกพัฒนาให้ทันสมัย ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนและชุมชน โดยมีการนิเทศและประเมินผลเพื่อนำไปปรับปรุงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ครูมีการออกแบบกิจกรรม เลือกสื่อ และใช้เครื่องมือประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการสอนของครู เพื่อให้เกิดคุณภาพและมาตรฐานที่ดีในสถานศึกษา มีการนำวิจัยถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาดำเนินการตามกฎหมาย ระเบียบ และนโยบายอย่างเคร่งครัด โดยครอบคลุม สี่ ด้านได้แก่ งานวิชาการ งานบริหารบุคคล งานงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม โปร่งใส และมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้พัฒนาโพดโพแทโมเดล ซึ่งเป็นแนวทางที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สนับสนุนความเสมอภาค และดูแลผู้เรียนอย่างทั่วถึง โดยใช้มาตรการป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ส่งเสริมคุณภาพชีวิต และพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษาใช้พุทโธโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยเน้นการวางแผน การติดตาม และปรับปรุงอย่างเป็นระบบ พร้อมนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหาร และส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษาสร้างความร่วมมือกับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ผ่าน เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้ปลอดภัยและน่าอยู่ นอกจากนี้ยังมีศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อฝึกอบรมครู รวมถึงการให้บริการด้านวิชาการ และงานจิตอาสาแก่ชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และครูพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นความสามารถด้านภาษาไทยและอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รวมถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ทั้งยังมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นอกจากนี้ได้นำความรู้ทักษะ และนวัตกรรมจากการพัฒนาตนเองมาปรับใช้ในการบริหารสถานศึกษา มีการติดตามประเมินผล และนำข้อมูลไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการส่งเสริม สนับสนุน ขับเคลื่อน การดำเนินงานระบบการแนะแนวการเรียน Coaching การดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ด้วยรูปแบบพุทโธโมเดล โดยใช้พุทโธโมเดล ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง Plan วางแผน Preparation การวางแผนปฏิบัติงาน โดยจัดทำแผนต่อโครงการ ศึกษาแนวทางการแนะแนว Coaching Heartfulness วางแผนการจัดกิจกรรม วางแผนการจัดกิจกรรม ประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน ขั้นที่ สอง ดูปฏิบัติ Understanding สร้างความเข้าใจ มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร สร้างบทบาทครูในการแนะแนว ส่งเสริมความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน รวมถึงระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Training ฝึกฝน ต่อฝึกปฏิบัติ มีการอบรมครูด้านการแนะแนว และดูแลสุขภาพนักเรียน พัฒนานักเรียนแกนนำ วาย ซี และดำเนินงานแนะแนว ห้า บริการ โดยจะจัดอบรมวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขั้นที่ สาม เช็ค ตรวจสอบ Tracking ติดตาม ตรวจสอบงาน ดำเนินประเมินผลการดำเนินงาน ตรวจสอบพฤติกรรมนักเรียน ติดตามอัตราการจบและการเรียนต่อ ขั้นที่ สี่ Action ปรับปรุง พัฒนา Observation สังเกตวิเคราะห์ ปรับปรุง จัดประชุมวิเคราะห์ผล สรุปจุดแข็ง จุดอ่อน และกำหนดแนวทางพัฒนางานในปีถัดไป โดยที่ผ่านมามีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่มีความเสี่ยงโรคซึมเศร้า ทุกคนในโรงเรียน พบนักเรียนที่มีความเสี่ยงและให้คำปรึกษาจำนวน หกสิบเอ็ด ราย และส่งต่อ สาม ราย มีการติดตามนักเรียนตามโครงการพาน้องกลับมาเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ติดตามพบตัวครบ หนึ่งร้อยสิบสอง คน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง โดยการกำหนดเป้าหมายร้อยละแปดสิบทุกเป้าหมาย ผลลัพธ์การพัฒนาที่ดำเนินการไปแล้ว มีผลลัพธ์สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกเป้าหมาย และรอดำเนินการอบรมพัฒนาครูเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ร้อยละหนึ่งร้อยทุกเป้าหมาย จากการดำเนินงานทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต้นแบบ การแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี Youth Counselor จากสพท องค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย โรงเรียนกุมภวาปี มีความตระหนักและให้ความสำคัญในการดำเนินการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างเป็นระบบ ดำเนินครบทั้ง ห้า ขั้นตอน ผลที่เกิดขึ้นทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลดังนี้ นางสาวอาเยเซ กัมเปออน ได้รับรางวัลเหรียญเงินกีฬา บ็อบสเลย์ กีฬายูธโอลิมปิกฤดูหนาว สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศเกาหลีใต้ นางสาวพรสวรรค์ เขียวทอง ผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สาขาวิชาชีววิทยา ค่ายที่หนึ่ง และนายประพล แสงทิ ผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการโครงการดาราศาสตร์โอลิมปิก ค่ายที่สอง จากศูนย์สอ ว น มหาวิทยาลัยขอนแก่น นักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะทางนาฏศิลป์ระดับชาติ นางสาวธนิษฐา ทวีเลิศมณีโชติ และนางสาวตรีทิพย์ สองห้องนอก ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนพระราชทานในโครงการทุนพระราชทาน มทส รุ่นที่ สิบห้า และ สิบหก เด็กชายยานภัทร มัตปนัง ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงโปงลางเพชรกุมภาวา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง อันประกวดแข่งขันและรางวัลพิเศษ ยอดเยี่ยม สอง รายการคือ ฟ้อนและหมอแคนดีเด่น ในงานมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นตัวแทนจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมการประกวดชมรม To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมพลูแมน ขอนแก่น ราชา ออคิด จังหวัดขอนแก่น นายศิครินทร์ แสนทา ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างคนดี ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท และได้เป็นตัวแทนเขตตรวจส่งต่อระดับประเทศ นางสุธาทิพย์ ขาวกุญชร และนางสาวสร้อยสุวรรณยืนนาน ได้รับรางวัล สุดยอดครูระดับมัธยมศึกษา จากสพท ข้าพเจ้า ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม จากเขตตรวจราชการที่ สิบ รางวัลบุคคลดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภท กรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมดีเด่น สถานศึกษา ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม อันดับที่หนึ่ง โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสพท โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบ Special ระดับ สาม ดาว สาม ด้าน ด้านสุนทรียศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ ด้านภาษา สาขาภาษาอังกฤษ และด้านทักษะทางกีฬา และสุขภาวะของผู้เรียน สาขาเทควันโด องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์และรับผิดชอบ ตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานและเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่าง รวมถึงปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีวินัยในการทำงาน เพราะผู้นำที่มีความซื่อสัตย์และรับผิดชอบจะสร้างความเชื่อมั่น และแรงบันดาลใจให้ทีมได้อย่างยั่งยืน ขอขอบคุณครับ